สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่กู้สู่คนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนสายๆ ลมเย็นๆ อากาศเย็นๆ พี่น้อง ผักเริ่มใหญ่เบิดแล้ว ข้าวโพดกำลังใหญ่ แป๊บเดียว บักฮุ่งกะสุกหั้นนี่ บ่มีคนเก็บ สุกซะ อุ๊ย จนมันสิหล่นแล้ว ยายมาหดถั่วดินเพิ่นอยู่ มื้อนี้ก็บ่ค่อยแดดเด้ ใส่สายยางยิงตรงเลย บ่ไกลๆ เองแม่ อันนี้มันบ่ได้หดเนาะ ปล่อยธรรมชาติ อันนี้ก็ปลูกถั่วดิน แต่มันบ่ค่อยออก ดินมันซุ่มโพด อันนี้ก็บ่ค่อยออก ปลูกถั่วดิน ห่าง อันนี้มันออกฝั่งนั่น ฝั่งนี้บ่ออก น้ำเต้าบ่าวหมีหั้นก็ออกเนาะ หมากน้ำ หั้นก็เริ่มออก ปลูกได้ 3-4 มื้อละ หนาโพด อันนี้ของอำมาลาพี่น้อง แต่ยังบ่ทันได้ค่อยหดน้ำ ถั่วดินบ่ค่อยมักน้ำ ของยายมาเพิ่น อันนี้ก็ลงถั่วดินเนาะ หังกะแตก เขียวๆ เด้อพี่น้อง นี่ กำลังออก แต่บ่ค่อยหดน้ำดอก 3-4 มื้อจั่งหดเทื่อหนึ่ง พอออกซุ่มๆ แต่ว่าออกดีอยู่ ออกเบิดซุเม็ด บ่ได้หดจักมื้อเลยยายมา
เขาก็หดมื้อวันเสาร์ มื้อวันหยังวะ วันพุธบ่ โคนมันออกนะ
ปลูกก็บ่ได้ปลูกพร้อมกันเด้ ปลูกไล่เลี่ยกัน
เขาก็ปลูกแล้วตัวนี้นะ
เวลาขุดมันสิได้แบบ ขายไปทีละชุด แต่ว่าปีนี้บ่ว่าอยู่ไส ก็เห็นเขาเจ้าปลูกหลายอยู่ ข้าวโพด เออ ข้าวโพดถั่วดิน
เขาสิไปแล้วบ่ บ่ทันแล้วเด้อ
ข้าวโพดลงแล้วบ่ยายมานะ
หมากโม
เออ หมากโมบ่
แม่น ตัวหมากโมยักษ์นะบ่ทันลง
อันไฮ่ลุ่มนี่จากหมากโมหรือข้าวโพด
หมากโม
โม สรุปแล้วปลูกแตงโมเบิด ใส่ว่าสิปลูกข้าวโพด แต่ว่าของยายมาแล้วก็ปลูกข้าวโพด แล้วก็ปลูกถั่วดิน ถั่วดิน อันสองไฮ่นี่ก็ปลูกแตงโม สรุปแล้วปีนี้แฮ่งก็ปลูกหลายกว่าปีที่แล้วเด้ เบิดเลยไฮ่แถวนี้เนาะ อันนี้เพิ่นก็ปลูกถั่วดินสามไฮ่ อันนั้นสองไฮ่ของยายรวยกับอำมาลาก็ปลูกถั่วดิน ปลูกถั่วดินยังบ่ทันแล้ว ยายรวย อันนี้ก็ปลูกถั่วดิน แต่ว่าปลูกเฮ็ดแบบร่อง สูตรไผสูตรมัน แต่ว่ากำลังแตกหน่อ นี่กำลังแตกพี่น้อง อันนี้เด้ ไฮ่นี่ว่างนี่ ไฮ่เดียวนี่คือบ่ขุด อันนี้เพิ่นขุดปลูกแตงโมพี่น้อง ของลุงเดินเพิ่นก็เยมา เพิ่นก็ปลูกบ่หลายดอก อย่างละสองไฮ่เนาะ อยู่หลังบ้านข้างเฮือนเพิ่น เพิ่นก็ปลูกหมากแตง ปลูกแตงกวาขาย ปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมนี่แตงโม ลงเม็ดแล้วบ่ ลงแล้ว ใส่ขี้หมูพี่น้อง มีแต่กระสอบขี้หมูนี่นะ ส่วนใหญ่บ้านบ่าวหมีปลูกสิบ่ค่อยได้เน้นใส่ปุ๋ยเคมี ส่วนใหญ่ก็ปุ๋ยคอกเนี่ย เนี่ย กระสอบขี้หมู กระสอบขี้วัว อันนี้คือใส่ลวดไฟพี่น้อง ย่านงัวเข้ามาเนาะ ก็ใส่ไปหั่น ทางพุ้นก็มีฮั้วอยู่แล้ว ลัดไปหั่น ปลูกแตงโมสองไฮ่ ของแม่น้องเมยก็ปลูกแตงโมไฮ่หนึ่ง นี่แหละงานสวนรองจากการทำนา หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วก็บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องบ้านเฮา นอกจากเฮ็ดสวนปลูกผัก ปลูกข้าวโพด หมากถั่ว หมากแตง แต่ว่าปีนี้กระแสการเกษตรมาแรง บ่ว่าอยู่ไสเขาเจ้าก็ปลูกหลายปีนี้ บ่ฮู้ว่าสิไปขายให้ผู้ใดบัดนี้ มีแต่คนปลูก แตงโมก็ลงหลายปีนี้แต่ละเจ้า แตงโมข้าวโพด จั่งว่าสิหาแนวปลูกที่มันแตกต่างหมู่ มันจั่งสิได้ขาย ปลูกคือหมู่ก็บ่ได้ขายอีก ขายแพงเขาก็บ่ซื้ออีก ต้องขายถูกๆ บ้านนอกเขาขาย 10 บาท 20 บาท ถ้าเกินนั้นแล้วบ่มีผู้ซื้อ สิขาย 40 50 บ่ได้อีก บ่ว่าสิเป็นข้าวโพดก็ดี บัดมันขึ้นมันก็สิเขียวเนาะ อันนี้ก็ปลูกข้าวโพด ยายรวยยังปลูกบ่แล้วอยู่ กว่าสิแล้วไฮ่หนึ่งบ่แม่นง่ายเด้ กระสอบขี้หมูนี่ ฟักทองยังบ่ออกอยู่ สรุปปลูกหยังยายรวยเนี่ย ปลูกข้าวโพดอีกแล้ว ปลูกสับไปสับมาเนี่ย
สวัสดีพี่น้อง สับไป
อันนี้เม็ดข้าวโพดนะจ๊ะ
อบเลย อบเลย จักชุบเพิ่นไปเฮ็ดจังหวะงอกหักเบิด
ของอบกา
ไปใส่น้ำอีก
เขาแช่น้ำแล้วก็อบ 2 มื้อ บ่ทันให้มันออกหน่อแล้วก็ปลูกโลด พอมันออกหน่อออกรากยาวแล้วก็ปลูกยากแล้วก็หักอีก
เดี๋ยวมันหักเลยนะ น่ะ ปลูกใส่ก็ยากแล้ว คันบ่หดซะก่อน ยังเหน็บใส่เหน็บใส่ยังไงเนาะ
ก็ยังว่าหดก่อน หดแล้วจังเหน็บ มันเหน็บใส่มันแห้ง บัดทีนี้มันก็เหี่ยวตายคือเก่า
เลยสิหด
มันบ่ได้ซุ่ม
สิหดซะก่อนว่ะ ถ้ายางมันไม่แพง ไม้ไว้วางนะ ไม้ไว้ปลูกวางก่อน
ไฮ่เทิงนี่อย่าเปิดน้ำใส่หลาย เปิดน้ำใส่หลายแล้วมันซึมลงมาไฮ่ลุ่มเบิด เว้นบ่มื้อนั้นเปิดแล้วก็ซึมลงมาจนว่าท่วม อันนั้นข่อย อันไฮ่นี่ก็ปลูกผสมผสานทั้งเผือก ทั้งผักบุ้งแก้ว อันท่อ PVC ใส่น้ำพุ้นก็ปล่อยมาจากพุ้นเด้ จากแท็งน้ำพุ้น เปิดพี้แหละ อาศัยแบบบ่ต้องใส่ไดโว เปิดปล่อยลงพุ้น อันนี้ก็ปลูกข้าวโพดนี่ออกแล้ว ใบตองกุงกะหล่นว่าซั่น เบิ่งแหน่
สามมื้อจะได้แล้วให้ เชื่อใบตองกุงนะ เอาตองเฟืองนะให้
มันกะหล่นกองอยู่ อันนี้ข้าวโพดออกแล้วนี่ เดี๋ยวมันต้นใหญ่ก็สิได้กบบัดนี้ กบร่องมัน ข้างบักบวบก็ยังเฮ็ดบ่แล้ว เมื่อวานนี่ก็บ่ได้มีเวลาเฮ็ด ใส่ปุ๋ยชีวภาพอีกแล้ว มาตะเล่งเดี๋ยวมันสิตายพอดี บ่พออาทิตย์ใส่อีกแล้ว แต่ว่ามันบ่แม่นอันปุ๋ยเคมีเด้พี่น้อง น้ำหมักปุ๋ยชีวภาพ
เจ้าน้ำอยู่ดีเด้เฮ้ย
ใส่เข้มหลายมันสิตาย ผสมน้ำหลายๆ เดี๋ยวก็ใส่อันปุ๋ยคอก เดี๋ยวใส่ขี้งัว เดี๋ยวใส่ขี้หมูอยู่ แต่ว่ากำลังเขียวของยายรุ่นน่ะ หั้นก็เริ่มแบบเขียวๆ มื้อก่อนเหลืองๆ อยู่ เนี่ย เนาะ ปีนี้เฮ็ดแบบระบบร่อง ปีที่แล้วเฮ็ดแบบระบบหลุม บ่งามให้มันลูกไปแล้ววะ เห็นบ่ท่านผู้ชม น้ำดำๆ นี่คือน้ำปุ๋ยชีวภาพ นี่ กำลังเขียว ของบ่าวหมียังบ่ทันได้เร่งเนาะ ยังบ่ทันได้ใส่หยัง เพราะว่ามันยังน้อย เดี๋ยวมันเค็ม มันสิเปื่อย มันสิตายก่อนอีก เดี๋ยวมันใหญ่ๆ จั่งสิเร่ง หมากแตงก็จนสิลามเครือ ลมแฮงมันสิไปอยู่ ต้องตอกหลักอยู่ด้านนอกแล้วก็เอาไม้มัดใส่ บ่หาหลักแล้วขุดหลักผังอันสองส้นแล้วก็มัดไม้ใส่อะ ไอ้ตัวกลางมันบ่มีปัญหาดอก มันก็อยู่แล้ว ลมแฮงเด้ อันนี้แตงกวา หมากอึกำลังลามเครือเนี่ย ฟักทองของเราเนาะ ฟักทองก็บ่แม่นว่าสิกินเฉพาะหมากอย่างเดียวเด้พี่น้อง ดอกมันก็กินได้ ยอดมันก็กินได้ เอาไปลวกไปแกงไปนึ่งได้เนาะ ลูกมันก็กินได้ ถึงมันบ่ออกลูกก็บ่เป็นหยัง สามารถเก็บกินได้ ยอดมันเฮาเด็ดมันก็แตกออกใหม่เนาะ กำลัง หมากถั่วแห่นี่ก็ดกดก ตำเมี่ยงข่า พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี